สวัสดีครับ ผมนาย นัฐชัย สีบูจันดี แผนกอิเล็กปวส2วันนี้จะมาสาธิตวิธีการต่อวงจรอะซิงโครนัส 3 บิตครับ มาดูวงจรกันเลยครับ นี่ครับ เป็นวงจรนะครับ อันนี้จะเป็น IC เบอร์ 7476 นะครับ นี่จะเป็นเบอร์ 7400 นะครับ NAND gate 2ตัวนะครับ เบอร์ 7476 ก็ 2 ตัวครับ มาดูอุปกรณ์เลยนะครับ มีสายไฟครับ IC นะครับ เบอร์ 7476 2 ตัวนะครับ และเบอร์ 7400 2 ตัวนะครับ photoboard ครับ เครื่องดิจิตอลนะครับ เรามาทำการต่อกันเลยครับ
มึงมีอะไรไหม
ขา 16 นะครับ มาเริ่มจาก IC เบอร์ 7476 ก่อนนะครับ ขา 16 นะครับ เข้าขา 12 นะครับ จากนั้นนะครับ พ่วงจากขา 12 ไปขา 9 นะครับ แล้วก็เข้าไฟ 5 โวลต์นะครับ
แรงของไม่ได้พอ
จากนั้นนะครับ ขาที่ 15 นะครับ ขาที่ 15 นะครับ เข้าหลอด LED นะครับ หลอดที่ 1 นะครับ เป็นขา A นะครับ จากนั้นนะครับ ก็พ่วงจาก 15 นะครับ มาเข้าขาที่ 13 เบอร์ 7400 นะครับ
12เหรอเว้ย
เดี๋ยวนะ ไปทำที่ขาที่ 14 นะครับ เบอร์ 7476 มาเข้าขาที่ 1 นะครับ ของเบอร์ 7400 ขาที่ 14 นะครับ เข้า 5 โวลต์นะครับ จากนั้นนะครับ ขาที่ 2 ของ 7476 นะครับ เชื่อมกับขาที่ 3 นะครับ จากนั้นนะครับ ขาที่ 3 ก็เชื่อมกับขาที่ 4 นะครับ จากขาที่ 4 นะครับ มาที่ขาที่ 6 นะครับ ขออภัยครับ
ลอง
จากขาที่4มาที่ขาที่7นะครับ
กาวช่องไหน
เอาชีหรือว่าเก่ง
กาวไม่ช่องสี่
จากนั้นขาที่7
ช่องทางไม่ช่องสี่
เข้าขาที่8นะครับ
กาวไม่ช่องเจ็ดหนึ่ง
จากนั้นนะครับ เข้า5โวลต์นะครับ
มันมี A B กาวกาว
ขาที่5ก็เข้า5โวลต์เหมือนกันครับ
หาไม่เหลือหาไม่
เชี่ย
เอา
จะจังไหม
ปวดร้อน
ครับ
หน้ามีขีดนะ137357 เมื่อกี้แล้วที่เรา ไม่แล้ว1357เอาเลย นี่เราบอกเลยแล้วนี่แล้ว
จากนั้นนะครับขาที่10นะครับของเบอร์7476นะครับ ขาที่10เข้าหลอดไฟนะครับเป็นหลอด B นะครับ
อยู่เนี่ย
ขาที่6นะครับ เบอร์7476นะครับ
ใจมา
อยู่แล้ว
เข้าขาที่8ของ7400นะครับ
น้ำเลย
ขาที่9เข้าขาที่3นะครับ ขาที่9เข้าขาที่3
แล้ว3 2
ขาที่10เชื่อมกับขาที่11นะครับ
เจ็ดเมื่อไหร่
1 2 3แล้ว เดี๋ยวอัดชิ้นด้วย เอา
ขาที่4นะครับเชื่อมกับขาที่5นะครับ
เอาผิดตัว
เก่งไม่อยู่
จากนั้นนะครับ
เอาใส่นี่อาจารย์บอกว่าใส่ข้อเดียวกันได้
ขาที่12นะครับ
ลงเก่าแบบมันเป็นพวกนี้
12เชื่อมกับขาที่
ผมก็ต้องต่อเลย
4กับ5นะครับ
หรือต้องต่อ
โอ้ตอนตัว
เออ แล้วตอนนี้เลยแบบยื่นหาดาวนี่เลย
โอ้โห
นะครับเชื่อมกับขาที่4กับ5นะครับ
ทำงานไหม
ทำครับ
เสียบลงกาวคือดึงสวิตช์ลง
เลยครับ
เสียบเข้าหนึ่งก็คือบวก
จากนั้นนะครับ
เราว่าเราใส่ของ
เข้า clock นะครับเป็นตัว
แทนสวิตช์
up down นะครับ clock
คือสวิตช์มันง่าย แต่ถ้าดึงเสียบไปมามันยาก
นี่ครับ
เขาเลยเอาสวิตช์มาช่วย คือเกียร์รถยนต์เดินหน้าเกียร์ถอย
จากนั้นนะครับขาที่ 2
เราที่สอง
หลัง ถูกไหม เฮ้ยใครขับรถ
เข้ากับขาที่6นะครับ
เก๋งเป็นมั้งมันเกียร์ออโต้
เกียว
โยกไปหน้า
ขาที่7ลงกาวนะครับ
เกี่ยว แต่แค่นี้มึงเอาชีวิตมาแทนหมูอะได้ของ สอง
โอเค
สอง
นี่ครับ
แม่ เนาะ ต่อไป
จากนั้นนะครับพ่วงจาก
ต่อแล้ว
ขาที่11นะครับ
ต่อ11
มันก็เบิ่งอันนี้มึงบอก มึงออกกันได้แล้วสิ่งนี้มึงต่อมาได้เลย
เอออันนี้มันสิง่ายกว่ากันอยู่เหลือ13 13ไปมาแล้ว13มาไป
เฮ้ยเกมเลย
จากนั้นครับพ่วงจากขาที่11
ไปแล้ว
มาเข้าขาที่13ของ7400นะครับ
เดินเดิน
เอา13ก็เอา
ต่อไปแล้ว13 1
2 3 4 1ต่อกัน2 3 2 3 2 มา 3 3 มา 4
เป็นไฟเลย
ขาที่12
ไม่ไฟ
มาเข้าขาที่12นะครับ
มึงกูอ่ะกูไฟหนึ่งสามหนึ่งไฟ มึงคุยกันเอง แกตั้ง เบา เบา 2 มา 3 3 มา 4
จากขาที่2ก็เข้าขาที่2นะครับ
อะไร
ขาที่10ของ7476นะครับ เข้าขาที่1ของ7400นะครับ
ที่หนึ่งที่เก้า ที่เก้าเอที่เก้าที่ไฟ ต่อ4 3 2 1ต่อไฟ
ขาที่14
ไม่เที่ยง
เข้า5โวลต์นะครับ
ใส่
ขาที่11เข้ากับขาที่10นะครับ
ถามอยู่ผมอยู่ตอนไหน อะไรกันตอนนั้นที่ถามเรา นี่ที่ผมพูดไปได้
ขาที่9เข้ากับขาที่3นะครับ
ไฟเดี๋ยวเราที่ผม หมูไฟเดี๋ยวนี้ หมู ขาใส่ไฟ
ขาที่7เข้ากาวครับ
หลายแม่งกว่า13 4
ขาที่8
หาซี่แม่งเสียเกาเหี้ย
ขาที่8เข้ากับขาที่1ของ7476นะครับ ขาคอกนะครับ
หนึ่งที่ สามเรา
<laughs> ขาที่2 3 4เป็น5 โวลต์นะครับ 2 3
มาเลย สองมาเลย
จาก3เข้า4นะครับ จากนั้นก็เข้า5 โวลต์นะครับ สายไหม
ตามแบ็คหน่อยก็ได้
ขาที่5ครับ VCC ก็เข้า5 โวลต์นะครับ
โอเค ได้แล้ว โอเคโอ้ครบแล้ว
ขาที่14โอ้ขออภัยครับขาที่16ของ7476ครับเข้า5 โวลต์นะครับ ขาที่15เข้าหลอดไฟนะครับเป็นหลอดที่3ครับเป็นหลอด C ขาที่13เป็นขากาวนะครับ จากนั้นเราก็ต่อกาวเข้าไฟนะครับเข้าหลอดไฟ นี่ครับเมื่อเราทำการต่อเสร็จแล้วครับ ทำการเปิดเครื่องเลยครับ นี่ครับ มาดูที่ตัวเลขนะครับตอนนี้มันจะขึ้นเป็น7นะครับ เราจะให้มันนับถอยหลัง นะครับไปถึง0นะครับ เราทำการ เลื่อนคันตรงนี้ลงนะครับคล็อกเลื่อนลงครับ ทำการกดไปเรื่อยกดไปเรื่อยๆนะครับจะเป็น7 6 5 4 3 2 1นะครับ จากนั้นเราทำการเลื่อนคล็อกขึ้นนะครับ จะเป็นการนับขึ้นนะครับ 0 1 2 3 4 5 6 7นี่ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนายสัตวัฒน์น้อยตำยาครับ ที่อัดคลิปวิดีโอให้ครับ ขอบคุณอาจารย์วิสัทปัญญานะครับ ที่ให้ความรู้วิชาดิจิตอลเทคนิคครับขอบคุณครับ